นี่นะที่มาของหมั่นโถ
อย่าพึ่ง เอ้า
ที่มาของหมั่นโถนะ มาจากเมืองจีน
อืม
คนที่คิดค้นนี่คือท่านจูกัดเหลียงขงเบ้ง ในตอนที่ไปปราบมันอ๋อง ที่ทิศใต้ของแคว้นจกก๊ก
มันอ๋องเป็นอะไรกับหมั่นโถ
มันอ๋อง ก็พี่น้องกันนี่แหละ <laughs> ไม่ได้สาระเลยเอาใหม่เอาใหม่ ไปปราบมันอ๋องเป็นเจ้าเมือง
อืม
ในทางใต้ของแคว้นจกก๊ก
อืม
อืมแล้วพอปราบสำเร็จอะกำลังจะกลับมามันต้องข้ามน้ำไง แล้ว ระหว่างจะข้ามน้ำอ่ะมันมีคล้ายๆพวกพูดผีปีศาจอะไรเงี้ย
อืม
เออและชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยบอกว่าให้แนะนำ ว่าใช้หัวทหาร และก็ กับ
หัว
ไอ้ควายม้าอย่างเงี้ย
อืม
เออควายม้าพอหาได้ไงแต่หัวทหารมันไม่มีแล้วมันศึกสงครามมันจบแล้ว เออขงเบ้งก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอาเอาแป้งอ่ะมาปั้นเป็นหัวคน
อืม
อืมแล้วหลังจากนั้นคนเขาก็ แบบเอาแป้งมาปั้นทำแต่ลูกเล็กลงเอามากินได้ กลายเป็นหมั่นโถ ภาษาจีนมันจะออกเสียงว่าหมั่นโถ เป็นไง สำเนียงได้บอกเลย พอนี่แหละประมาณนี้แหละไปหาข้อมูลเอาเองกินก่อน อืม
อร่อยไหม
แซ่บ
ถามว่าอร่อยไหม
แซ่บ
ติดคอไหม
<laughs> นิดนึง
เอาน้ำมา
ขอน้ำหน่อย
ไม่มี
กินนมแล้วกัน
แล้วไหนบอกว่าไม่กินนมอันนี้ไง
มันไม่มีน้ำกินอ่ะ
นี่จะตะโกนเสียงดังไปไหนเนี่ย หนวกหู
<laughs>
แค่นี้
บายบาย